สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงและก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักมากๆที่แชร์ประสบการณ์นะคะ เรื่องราวดีๆ หรือว่าสตอรี่ของคุณให้ได้รับรู้รับทราบอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเป็นกำลังใจให้คุณเสมอนะคะ ได้รับพลังงานนะคะ แล้วก็ energy ดีๆนะคะ และก็ guideline ของไพ่นะคะ เผื่อนะคะจะตอบโจทย์ในเรื่องราว story นะคะ ที่ผ่านมาหรือว่าที่จะเกิดขึ้นหรือความที่รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าค้างค้างคาใจในใจที่หาคำตอบไม่ได้ที่ต้องการรู้แต่ยังไม่รู้ หรือมันอาจจะใช่หรือว่ามันจะเป็นจริงไหมความรู้สึกมันจะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนฟังเป็น guideline แล้วก็แนวทางนะคะ อันไหนไม่ดี อันไหนเป็นพลังงานที่ดีนะคะ รับไว้เพิ่มความสุข เพิ่มพลังงาน เพิ่ม เติมนะคะ energy ของตัวเองให้ เต็มทุกๆวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่ง แรงดึงดูดก็จะดึงนะคะ สิ่งนั้นสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใน topic ของวันนี้ <laughs> เรานะ จะมาเล่นกันในหัวข้อ คำพูดภายในใจที่เขาอยากจะบอกนะคะ คำพูดภายในใจที่เขาอยากจะบอก สามกองค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม หลับตาก็ได้นะคะ ทำสมาธิให้นิ่งๆนะ ใครนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใช้ความรู้สึกใช้เซนส์นะคะ ใช้ สมาธิในการเลือกนะคะ กองที่ดึงดูดความรู้สึกมากที่สุดนะคะ ก็ถ้าใครเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic นะคะ คำพูดภายในใจของเขาที่อยากจะบอกนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอไพ่ทารอตนะคะ อุ้ย จงถือถือ จงสื่อ <laughs> ไม่ใช่จงถือ <laughs> จงสื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะคะว่า คำพูดภายในใจที่เขาอยากจะบอก คนกองที่หนึ่ง คืออะไรคะ อืม มาแล้ว วันนี้สับไพ่ไม่ค่อยถนัดเลยนะทุกคนนะคะ เพราะว่า <laughs> ได้รับบาดแผลนะ <laughs> เมื่อเช้านี้ อาจจะเป็นคนธาตุลมธาตุน้ำนะคะ นะคะ เป็นราชาถ้วยนะคะ ผู้ซึ่งมีความ เหตุผลนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เขาเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ ไม่ว่า เหตุผลจริงจังนะคะ แล้วก็ friendly ทำอะไรก็มีเหตุผล <laughs> ไปซะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีคนชอบเขาเยอะ มีเป็นคนเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ positive นะ คน friendly นะคะ คนแบบ มีความสุขได้ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ใช้เหตุผลเป็นหลักในการตัดสินใจนะ อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอึดอัดนะ เขาอึดอัดมากๆเลยตอนนี้ เขายังมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ เขายังมีความรู้สึกมั่นคง มั่นคงจริงจัง แล้วก็จริงใจตรงนี้นะคะ คุณก็เป็น ราชินีดาบผู้ซึ่งมีความเข้มแข็งนะคะ เด็ดเดี่ยวนะคะ สวย มีบุคลิกภาพดี มีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวก็ถูกกาลเทศะ แต่งเนื้อแต่งตัวได้ดี ชอบความสวย ชอบความหล่อนะคะ แต่ก็มีความนะคะ ใจดี แล้วก็มีความอ่อนโยนภายในจิตใจนะ เขาอยากจะบอกนะคะ ความ คำพูดภายในใจที่เขาอยากจะบอกตอนนี้ก็คือว่าเขารู้สึก อึดอัดนะคะ อึดอัดมากๆเลย อึดอัด แล้วก็รู้สึกว่ารอคอย มันรอคอยมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ รอคอยมา มานานแล้วอะนะ บางคนอาจจะหลายเดือน ปีแล้วก็ได้นะคะ หรือเท่าไหร่ก็ แต่ว่ามันนานแล้วอะค่ะ นานจนแบบว่า <laughs> ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ <laughs> แต่ฉันก็ยังคง ไหวอยู่นะคะ ยังคงไหวอยู่นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ขึ้นมา หมายถึงว่าเขารอคอยวันเวลานั้นอยู่ที่จะเป็นวันที่ดีที่ใช่นะคะ ที่จะได้มาเจอคุณนะคะ คุณกับเขานะคะ อาจจะมีเซนส์ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ เหมือนหมายถึงว่าเซนส์ของการรับรู้ เซนส์ของความรู้สึกอะไรต่างๆ แล้วก็สามารถดูคนออกได้นะคะ มีเซนส์ภายในใจของตัวเองนะ เขานะคะก็มองว่าคุณน่ะหรือเป็นชายหนุ่มนะคะที่พร้อมทุกอย่างนะคะเป็นอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะมีความสมบูรณ์สมบูรณ์แบบในของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็เด็ดเดี่ยวแล้วก็สตรองแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะไม่ได้พึ่งนะคะบุคคลรอบข้างหรือว่าชายใดนะคะแต่คนคนนี้นะคะเขายังมีความมุ่งมั่นแล้วก็มั่นใจอยู่ตรงนี้นะคะว่าเขายังปกป้องสถานะความสัมพันธ์มั่นคงอยู่นะคะยังอยากที่จะได้เจอกับคุณอยากเป็นคนเดินทางมาให้คุณนะคะ มาให้นะคะเหมือนกับมาให้ความชัดเจนมาให้ความรักอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับจะมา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 เป็นผู้ให้มาปรับความเข้าใจมาได้เจอกันกับคุณนะคะว่าซิอนาคตสเต็ปมันจะไปได้ไหมมันจะเป็นแบบไหนนะคะ เขาก็เป็นบุคคลที่จิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้อื่นคุณก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ ไพ่สวยเลยทีเดียวคุณกับเขาอาจจะรู้สึกว่า มีอะไรที่เหมือนกันนะคะแต่บางอย่างก็มีอะไรที่ขัดแย้งกัน <laughs> ก็ได้นะคะ คุณก็ ตัด เขาอย่างง่ายดายถ้าเขาการกระทำของเขาไม่ชัดเจนหรือว่าอะไรแต่คนคนนี้ถ้าเขาเป็นคนที่มีเหตุผลเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะทำอะไร เขาจะ ใช้เหตุผลเป็นตัววัดมากกว่าอารมณ์เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะทำเขาก็จะพูด คือ ถ้าไม่ ถ้าพูดแล้วต้องทำอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าถ้าเกิด ไม่พูดอะไรที่ซีซัวหรือว่าอะไรมากนักนะคะมีความเป็นผู้นำอยู่ทีเดียวแต่งเนื้อแต่งตัวดูดีมีสไตล์มีเป็นคนที่ friendly นะมีคนชอบเขาเยอะนะคะ คุณเหนือเขาอาจจะลม ธาตุลมหรือหรือว่าธาตุน้ำนะคะได้นะ ก็ประมาณนี้ค่ะคนกองที่หนึ่งนะคำพูดภายในใจที่เขาอยากจะบอกก็คือยังคงมั่นคงที่จะ รักษานะคะความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะความรู้สึกของเขายังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะเขารู้สึกอึดอัดแหละในวันที่ ว่างหรือว่าคิดถึงคุณในช่วงเวลากลางคืนช่วงที่เวลาที่เขาไม่ต้องคิดเรื่องการทำงานหรือว่าคิดเรื่องอื่นเขามั่นใจนะคะเฝ้ารอคอยอย่างจริงจังมุ่งมั่นอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่ย่อท้อยังไม่ยังไม่ถอดใจนะคะถึงแม้ว่า มันจะ <laughs> นานแล้วเหมือนกับว่า เบื่อเมื่อไหร่จะวันนั้นสักทีเมื่อไหร่จะถึงวันที่รอคอยสักทีวันที่จะได้ มาหาคุณนะคะ วันที่จะได้พูดคุยกับคุณได้ ได้มามอบความรู้สึกนะคะความจริงใจให้คุณรู้อะไรแบบนี้ค่ะคนกองที่ หนึ่งนะคะดีมากๆเลยทีเดียวนะคะยังไงก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ที่ดีนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะแล้วก็อยากให้ทุกคนสมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะนะคะเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะขอบคุณมากๆจากใจนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic นะคะ คำพูดภายในใจที่เขาอยากจะบอกนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอไพ่ทารอตจงสื่อถึงคนกองที่สองเลยนะคะว่าคำพูดภายในใจที่เขาอยากจะบอก คืออะไรคะ สี่เหรียญ <laughs> ฉันมีคุณอยู่คนเดียวนะ ในหัวใจตอนนี้ฉันมีคุณอยู่คนเดียว ฉันยังมั่นคง เอ่อ ยังมั่นคงอยู่นะ ยังมั่นคง ยังรักษาคุณไว้ในหัวใจ ยังมีคุณอยู่ในหัวใจ ยังมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรู้สึกอยู่นะ เจ็บนะคะ แล้วก็เสียใจนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่มันผ่านมาแล้ว รอคอยนะคะ มุ่งมั่นรอคอยการพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีนะคะ รอคอยโอกาสอยู่อะค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสนั้นอยู่หรือเปล่านะคะ ซึ่งเขาก็ได้คิดแล้วก็คิดนะคะกับตัวเองนะคะ ลังเลกับตัวเองว่ามันจะมีโอกาสวันนั้นไหมนะคะ โอกาสในช่วงเวลาวันเวลาที่ดีๆกับคุณนะคะ วันเวลาเก่าๆ วันเวลาที่ดีๆกับคุณ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาก่อนแล้ว หรือว่าเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นคนในอดีตชาติ เป็นคนที่ใช่นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เขายังเห็นคุณเป็นคนที่รักนะคะ เป็นครอบครัว เป็นคนที่รักของเขา เป็นคนที่อยากที่จะชัดเจนกับเขา เขามองเห็นว่าคุณเป็นหญิงสาวที่สมบูรณ์นะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ ไม่ได้มองคุณขาดหรือว่าอะไรเลย แต่ว่าคุณยังคง เขารู้แหละว่าคุณอยากที่จะแต่งงานมีครอบครัวนะคะ แล้วก็จริงจังในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำธาตุลมก็ได้นะ เขานะคะ ผู้ซึ่งเป็นคนที่อาจจะดูไม่ได้แก่กว่าคุณมากนะคะ รุ่นเดียวกับคุณ หรือว่าอายุเด็กกว่าคุณ หรือคุณเด็กกับเขานะคะ ก็ไม่ ไม่ต่างกัน อายุไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ เป็นคนที่มี การพูดการจาการสื่อสารที่ดี มี เป็นคนมีเสน่ห์ แต่งตัวดูดีทันสมัยนะคะ เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีความน่ารัก มีความโดดเด่นเป็นของตัวเองนะคะ มีความน่ารักอะค่ะ น่ารักมากๆ มันสื่อถึงได้ความรู้สึกน่ารัก ความรู้สึกแบบว่ามีความโมเมนต์ที่แบบมีความสุขด้วยกัน แล้วก็มีอะไรที่มัน มุ้งมิ้ง หรือว่าแบบ ความเป็นเด็กอะเนาะ <chuckles> ความที่แบบว่าเรารุ่นเดียวกัน หรือว่าเรา ได้แบบคนที่แบบเด็กกว่า มันก็จะรู้สึกแบบว่า เอ่อ <chuckles> รู้สึกแบบ คุณน่าจะเข้าใจอะว่ารู้สึกยังไงอะ มันก็จะบอกไม่ถูกว่ามันจะมีความแบบ มุ้งมิ้ง ดูเอ็นดู น่าเอ็นดู น่ารัก น่า ชังอะไรแบบเนี้ย คือแบบดูแบบน่า ดูเอ็นดู ดู ดู ดูแบบ น่ารักน่ารักอะนะคะ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง คุณน่าจะเข้าใจความรู้สึกนั้นแหละ <chuckles> ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ คำพูดภายในใจที่เขาอยากจะบอกก็คือว่าเขามี ยัง คุณยังกุมหัวใจเขาอยู่นะ เขาก็ยัง มีคุณอยู่ในหัวใจอยู่ตรงนี้ยังมั่นคงอยู่ตรงนี้นะคะ มันมีความรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างที่มัน รู้สึกเสียใจแหละ ไม่ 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 ไม่รู้ว่าจะเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นไปนะคะ รู้สึกเสียใจ รู้สึกถึงความเจ็บปวด รู้สึก กับ อดีตที่ผ่านมานะคะ แต่เขาก็ยังคงเหมือนกับรอคอย รอคอยอยู่ว่าจะมีโอกาสไหมได้พัฒนาความสัมพันธ์ จะมีโอกาสไหมที่ได้ คุยนะคะ ไปในทางที่ดี พัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดีนะ เพราะเขาก็คิดแล้วก็ลังเลต่างๆนานา ทั้งถึงเรื่องอนาคตแล้วก็เรื่องในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีความคิดมาก ความลังเล ความกังวลอยู่ตรงนี้นะคะ เขายังจริงจังแล้วก็มองคุณไปยังอนาคตอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าสิบถ้วยขึ้นมาเนาะ บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว แล้วก็มีการเลิกลากันไปนะคะ แล้วก็เหมือนรอคอยให้เขากลับมาหรือเปล่านะ เขาก็ยังคงอยากที่จะ รอโอกาสนะคะ นั้น แล้วก็คิดถึงวันวานวันเก่าๆ ตรงนั้นนะคะเสมอ ยังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยัง ภายในใจยังมั่นคงอยู่ตรงนี้ว่าอยากมีโอกาสสักครั้งหนึ่งที่จะได้ ได้เจอคุณนะคะ ได้มีวันที่ดีๆนะกับคุณ เหมือนกับเขาก็รอคอยโอกาสอยู่ค่ะ การรอคอยโอกาส การรอคอยโอกาส การรอคอยโอกาสอยู่ตรงนี้นะคะ คำพูดภายในใจของเขาก็คือหนึ่ง เขายังรอคอยโอกาสนั้นอยู่นะ ที่จะมีช่วงเวลาดีๆ ช่วงที่จะมีวันเวลาที่ดีร่วมกันในอนาคตที่เขายังจริงจังแล้วก็มั่นคงอยู่ตรงนี้ เหมือนกับ มันสามารถที่จะพัฒนาไปต่อในความสัมพันธ์ได้นะคะ ตรงนี้ถ้าเขาอยากที่จะสร้างครอบครัวแล้วก็ชัดเจนกับคุณจริงๆนะคะ อีกครั้งหนึ่ง ก็ดูดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ เราก็ตัดจบแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้ เพราะว่ายังไง ถ้าเขากลับกลับมาแล้วทำให้เรารู้สึกเสียใจแล้วก็ทุกข์ใจเราก็ไม่มีดีกว่านะคะ มองอนาคตกับคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ จะมีคนดีๆเข้ามาหาเราอย่างแน่นอน แล้วก็ดีกว่าคนเดิมนะคะ ดีกว่าคนเดิมจน มันจะดีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ คนคนนึงเข้ามามันจะทำให้เราได้บทเรียนไม่เหมือนกัน นะคะ บางทีอาจจะเหมือนกันแต่มันก็จะมี ต่างกันบ้างนะคะ ถ้าเราผ่านไปอีกนะคะ คบกับคนไปอีก มันก็จะมีบทเรียนที่มันต่างจากคนที่สองอ่ะ จากอีกสองคนอ่ะ ต่างไป จนกระทั่งมันได้ผลลัพธ์ออกมาคือคนที่ใช่ ในวันที่ใช่ นั่นนะคะ ก็คือเนื้อคู่แท้ๆ แล้วก็โซลเมทของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรียนรู้กับเขาให้มากๆนะคะ เอาประสบการณ์หรือว่าความรู้สึกเซนส์ของเราอ่ะใช้เพื่อที่จะดูดูคนคนนี้ให้ทะลุปรุโปร่งนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ถ้าเรามีบทเรียนมาแล้วมันจะทำให้เราอ่ะ judge คนได้ ง่ายขึ้นนะคะ กล้าปฏิเสธ กล้าที่จะไม่คุยไม่คบไม่รู้จักอะไรเลยนะคะ ไม่เปิดใจ แต่ถ้านะคะ มีคนดีๆเข้ามาถึงเราจะไม่ได้ชอบเขาแบบอย่างนั้น แต่เรา open mind นะคะ คบกันเป็นเพื่อน และบางทีนะคะ ในเรื่องราวแบบนี้คบกันเป็นเพื่อนไปก่อน แล้วก็มันกลายเป็นรักแท้ก็มีนะคะ ก็มีหลายๆอย่างเหมือนกัน เพราะฉะนั้น จากคนกองที่สองหน้าไพ่อาจจะเป็นคนในอดีตชาติที่กลับเข้ามาหาคุณนะคะ หรือเป็นคนที่คุณคุ้นเคยรู้จักอยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้นะตอนนี้นะคะ ก็เป็นคำพูดภายในใจของเขาที่อยากจะบอกนะคะ ตอนนี้นะ ยังไงก็ฟังไว้เป็น guideline นะคะทุกคนนะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ก็ตัดทิ้งไปนะคะ ก็เป็น guideline ของเรื่องราว story ของคุณว่าจะตอบคำถามหรือว่าทำให้คุณรู้สึกแบบไหนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นกำลังใจ support energy positive ให้คุณเสมอ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้าว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic นะคะ คำพูดภายในใจที่เขาอยากจะบอกนะ อุ๊ย แป๊บนึงนะคะ วันนี้สับไพ่ไม่ค่อยถนัดนะคะ ขอไพ่ทารอตนะคะ จงสื่อถึงคนกองที่สามนะคะว่า คำพูดภายในใจที่เขาอยากจะบอก คืออะไรคะ มาแล้ว อืม เขาได้อยู่คนเดียว เขาได้คิดทบทวนแล้วก็ไตร่ตรองแล้วนะคะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากเริ่มต้นการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจัง อย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน เขามี plan ไว้แล้วในอนาคตค่ะ เขามี plan ไว้แล้วว่าจะจริงจังกับคุณในอนาคตสร้างครอบครัวกับคุณ <laughs> The Sun ก็ออกมานะคะ confirm เลยทีเดียวนะ อาจจะเป็นนักวิศวกรนะคะ นักวางแผน นักพัฒนานะคะ นักการออกแบบอะไรต่างๆ อย่างนี้ก็เป็นได้นะ เขามี plan ในอนาคตกับคุณนะคะ ที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ คุณอาจจะได้คุยกับเขาในครั้งนี้แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มัน มันไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยทีเดียวนะคะ เขาเฝ้ามองคุณอยู่ เขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้วอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีฐานะนะ มีฐานะมีเงินนะคะ เฝ้ามองคุณอยู่จะเป็นคนที่เข้ามา support คุณทุกเรื่องเลยนะคะ จะมาเป็นผู้ให้สำหรับคุณ มาเป็นผู้ให้มาเป็นคนที่สร้างครอบครัวกับคุณ อยากติดต่อพูดคุยสื่อสารเคลียร์ปัญหาต่างๆ ที่ ที่ตอนนี้มันนิ่งเงียบไป ที่ตอนนี้ต่างฝ่ายต้อง ต้อง เอ่อ อยู่คนเดียวหรือว่าคิด ทบทวนนะคะ ความรู้สึกหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่มันผ่านมานะคะ แล้วก็ดูความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่ายังมั่นคงยังเหมือนเดิมไหม แล้วก็เพื่อที่จะก้าวต่อไปในอนาคตนะคะ สำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็การชัดเจนนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยค่ะ เขาอะพร้อมและเต็มสิบเลยนะคะ เขาพร้อม นะคะ เขาพร้อมทุกด้านนะคะ ทั้งหน้าที่การงานการเงินของเขา เขาเป็นคนมีเงิน เป็นคนที่แต่งตัวดูอาจจะไม่ค่อยได้หรูหราอู้ฟู่เท่าไหร่ แต่เขามีทรัพย์สมบัติมากมายเลยทีเดียว เขามองเห็นคุณเป็นหญิงสาวที่สวย เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองพร้อมทุกอย่างเหมือนกันนะคะ เก้าเหรียญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณขาด หรือว่าอะไรก็น่าจะเป็นเรื่องราวของการแต่งงานมีครอบครัวนะคะ ซึ่งเขาก็มองแบบนั้นว่าคุณพร้อมที่จะแต่งงานพร้อมอะไรหลายอย่างนะคะ คุณอาจจะเคยได้คุยกับเขาในเรื่องของการจริงจังในอนาคตเรื่องการ อยากอยากแต่งงานก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณกับเขาได้คุยกันรอบนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงการได้ พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างกระทันหัน และก็เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณอย่างกระทันหันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขารอคอยติดต่อการสื่อสารการพูดคุยการเคลียร์ปัญหาอยู่ที่นิ่งเงียบไปนะคะ รู้สึกว่าจะรอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ รอคอยด้วยความ เหือดแห้ง <laughs> ด้วยความแบบว่าอึดอัดใจแล้วก็ทรมานใจก็เหมือนเราเวลาที่เราไม่ได้เจอเขาเวลาที่เราไม่ได้ คุยกับเขา เขาก็คงมีความทรมานเหมือนเรานั่นแหละค่ะ มีความรู้สึกเหมือนเรานั่นแหละ แต่ผู้ชายเขาก็จะ เอ่อ เขาก็จะมี ความรู้สึก อดทนมากกว่าหรือเปล่า <laughs> ถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ ถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่กับคุณนะ มีความเป็นความคิดเป็นผู้ใหญ่ มีนู่นมีนี่นั่นพร้อมแล้ว เขาก็จะรู้สึกว่า เขาก็จะใจเย็นขึ้นนะคะ เขาก็เป็นคนใจเย็น แล้วก็เป็นคนที่ค่อยๆมองอนาคตออกไป มีแพลนในอนาคตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานเขา ถ้าเขาเคยมีที่แบบว่า อ่า ต้อง ต้องมีการประชุมวางแผน การวางแผนต่างๆ ใน ในหน้าที่การงาน เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเขาก็มีการวางแผนอนาคตไว้เหมือนกัน ว่าเขาจะเป็นแบบไหน เขาจะทำยังไง เขาจะ อ่า สร้างครอบครัวเขาแบบไหน เพราะฉะนั้นคนนี้เขาจะมี จะทำอะไรก็ต้องมีแพลนนะคะ มีการวางแผนไว้ในชีวิตของเขาทุกๆอย่างเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่จิตใจดีด้วย เป็นคนจิตใจดีมากๆนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะ เขาจะ ช่วยเหลือคนอื่นได้ดีโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ แล้วก็เขาจะเป็นคนผู้ที่มา support นะคะ คุณในทุกๆเรื่องโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ โดยที่เขาก็ไม่ต้อง ไม่ ไม่อยากที่จะร้องขออะไรจากคุณด้วยเช่นกัน เป็นผู้ให้นะคะ เขาเหมือนกับเป็นผู้ให้อะ อะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่สวยงามมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าเขามีความจริงจังกับคุณมากๆในเรื่องของการสร้างครอบครัว การชัดเจนในความสัมพันธ์ณครั้งนี้นะคะ รอการติดต่อสื่อสารพูดคุยก่อนนะคะ ตอนนี้เขา เขาได้คิดทบทวนแล้วเขาได้อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วเขาก็ดูอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นภายในใจของเขาแล้ว มันมีการเปลี่ยนแปลงภายในใจของเขา มันมี แสงสว่างในใจของเขาที่เขาอยากจะรู้สึกว่า พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่าง รวดเร็วทันทีทันใด เพราะว่าเขาก็ได้แพลนได้วางแผนไปหมดแล้วว่าเขาจะทำอะไรนะคะ แค่รอคอยนะคะ วันนั้นที่มาถึงนะคะ The Sun กับสิบถ้วย ไพ่สวยงามมากๆค่ะ เขาจริงจังนะคะ เขาจริงจัง และเขาก็ยังคงรอคอยแบบ แบบสักพักหนึ่งแล้วรอคอยแบบเนิ่นนาน ไม่ว่ายังไงเขาก็รอได้นะคะ ไม่ว่าไงเขาก็รอได้ คนที่เขาจริงจังกับเราอะค่ะ ไม่ว่านานเท่าไหร่เขาก็รอเราได้ เรายังรอเขาได้เลยนะ ผู้ชายผู้หญิงถ้าเจอคนที่ใช่ยังไงก็รอได้ค่ะ เขาจะรอเราได้เสมอนะคะ เขาจะยอมเราได้ทุกอย่าง เขาจะให้เราได้ทุกอย่าง นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่รอเราไม่ได้ คนที่ไม่ได้ให้อะไรเราเลย แสดงว่าไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอยออกมานะคะ โฟกัสในอนาคตที่จะมาถึง โฟกัสกับสิ่งที่เราจะได้รับสิ่งดีๆในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้น เติมความรู้สึกแล้วก็เติมเต็มหัวใจของคุณทุกวันพัฒนาตัวเองนะคะ คิดดีคิดบวกคิด กับสิ่งที่เราจะได้จริงๆนะคะ just ในสิ่งที่เราไม่ต้องการ ถ้าเราปฏิบัติตัวเองแบบไหนแล้วนะคะ แล้วเรายังมั่นคงกับความรู้สึกของตัวเองแบบไหน มีความสุขกับเรากับตัวเองแบบไหน คนที่ไม่ดียังไงก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้เราอย่างแน่นอนนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องพัฒนา พัฒนาตัวเอง พัฒนาความสวย พัฒนาความรู้ไว้นะคะ ใครที่ได้แฟนนะคะ ทางไกลก็ต่างชาติอย่าลืมพัฒนาภาษานะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้สวยและหล่อนะคะ ไว้นะทุกคน สวยหล่อดูอ่อนวัยนะ ตื่นขึ้นมาอย่าลืมส่องกระจกแล้วก็ยิ้มให้ตัวเองว่าฉันสวยฉันหล่อ <laughs> แล้วมันจะมีความมั่นใจนะคะ พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แค่นี้คุณก็จะมีความสุข พลังงานที่เราส่งออกไปนะคะ แล้วก็แรงดึงดูดของจักรวาลนะคะ สิ่งต่างๆเลย มันก็จะเหวี่ยงนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาหาตัวคุณ นะคะ ไม่มีใครได้รับหรอกนะ นอกจากตัวคุณได้รับเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คำพูดภายในใจของเขาที่อยากจะบอกคือว่าอยาก ยังจริงจังนะ เขาได้ทบทวนแล้วก็อยู่คนเดียวแล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มี plan ที่ จริงจังกับคุณในอนาคตถึงขั้น มีครอบครัวกับคุณนะคะ แล้วก็มีการวางแผนไว้แล้ว เขาจะมาเข้ามาเป็นผู้ให้และก็ support คุณในทุกเรื่องเลย อยากที่จะเคลียร์ปัญหาติดต่อสื่อสารนะคะ ทุกๆอย่างยังคงจริงจังอยู่ตรงนี้นะคะ ถึงแม้มันจะต้องรอคอยนะคะ เขาก็ยังคงไม่ท้อถอยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนฟังไว้เป็น guideline แล้วก็พลังงานที่ดีนะคะ อันไหนไม่ใช่ไม่ดีก็ตัดออกไปนะคะ ใครที่ยังไม่เจอใครนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอนะคะ คนที่ลักษณะแบบนี้ที่เข้ามา ติดต่อคุณกระทันหัน แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปเร็ว ก็ค่อยๆดูไปนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรัก ความรู้การรู้จักกันระหว่างคนสองคนนะ ไม่ต้องรีบนะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกเนาะ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ สวัสดีค่ะ